จำให้ดีนะครับ โค้ดมอม้านะครับ ต้องแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พิมพ์หน้าหลวงปู่มั่นนะครับ ต้องหน้าตาแบบนี้นะครับ จมูกนะครับดูนะครับ ความคมชัดด้วยนะครับ มีเม็ดในตานะครับ เม็ดในตาทั้งสองข้างกลมๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ การแกะพิมพ์นี้เส้นละเอียดยิบเลยนะครับ คมชัดนะครับลายเส้นผมนะครับ ลายเส้นผมตรงนี้นะครับ ถ้าส่องดูนะครับ จะเป็นเส้นใหญ่ๆเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ลงมาตรงนี้ จะเป็นเส้นใหญ่ๆวิ่งนะครับ ใบหูลึกชัดนะครับ พิมพ์หน้านะครับ แบบนี้เลยนะครับ เส้นสายพวกนี้ต้องคมชัดนะครับ ตัวหนังสือนะครับนี่นะครับ ลักษณะตัวหนังสือ เป็นแท่งๆแบบนี้นะครับโค้ดนะครับโค้ดนะครับโค้ดมอม้านะครับ จำให้ดีนะครับ โค้ดมอม้านะครับส่วนมากนะครับ ตรงนี้นะครับ มอตรงนี้นะครับ ตรงกลมๆตรงนี้จะไม่ค่อยติดนะครับ จะติดไม่เต็มนะครับ โค้ดตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะโค้ดตัวกลมๆตัวมอนี่นะครับ จะติดไม่เต็มแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านในบล็อกเขาจะเป็นเหลี่ยมๆนะตรงหัวนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ บล็อกของโค้ดนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนะครับแบบนี้นะครับ โค้ดมอม้านะครับ ต้องแบบนี้นะครับ